สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรากรสวนพักเมงครับ
ดิฉันนางสาววริษาพลาผลว่านค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศของน้องม.4 นะคะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะพี่เม้ง
เรียกได้ว่านะครับของน้องม.1 เนี่ยทั้งสนุกสร้างสรรค์แล้วก็บรรยากาศทั้ง 14 ฐานเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนานเลยครับพี่ว่าน
อื ม
อ่ะ สำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเมื่อวานเราทำอะไรกันไปนะพี่ว่าน
เมื่อวานเราได้ไปสัมภาษณ์คุณครูประจำฐานแต่ละฐานแล้วนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่านะครับ เราไปสัมภาษณ์น้องๆม.4 กันดีกว่าว่าน้องๆม.4 รู้สึกกันยังไงแบบกิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศงานพิธีการด้านบนหอประชุมกันก่อนดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับงานปฐมนิเทศโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา
ปฐมนิเทศโรงเรียนหนองแคสารกิจพิทยา
สำหรับในวันนี้โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา โดยกลุ่มบริหารวิชาการนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่มาจากต่างโรงเรียนนะครับ ให้ข้อมูลเบื้องต้น นะฮะเกี่ยวกับโรงเรียนหนองแควิธี การแนะนำ
ครับนะแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศงานด้านบนก่อนอันนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะว่าน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ 12 นาฬิกาตรงเลยค่ะ
ก็คือช่วงพักเที่ยงของน้องๆนั่นเอง่นะครับ
ใช ค่ะ
แล้วตอนนี้เรามาทำอะไรครับว่าน
เราจะมาสุ่มสัมภาษณ์น้องนั่นเองค่ะว่าบรรยากาศวันนี้กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าไปไปไป
ไปกันเล
ตามมาตามมาทุกคน
ย ค่ะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมิกครับ
กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กิจกรรมในวันนี้ก็ ทำให้ผมได้รู้จักเพื่อนๆหลาย ๆ คนครับในโรงเรียน
งั้นพี่ขอ3คำให้กับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ร้อนมาก ๆ เลยครับ
ร้อนมากๆนะครับขอบคุณนะคร
ร้อนมากๆค่ะ ขอบคุณนะคัะ
บ ไปเราไปลุยกันต่อดีกว่าทุกคน
บาย
อันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธมาจากห้องไหนครับ
4/6ครับ
กิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างครับน้องเอิร์ธสนุกไหมครับ
สนุกสนุกมากครับ
ชอบฐานไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็คณิตมั้งครับ คณิตก็ได้ครับ
โอเคครับงั้นพี่ขอสามคำให้กับกิจกรรมปฐมนิเทศวันนี้ได้ไหมครับ
สุดจะร้อนครับ
สุดจะร้อนนะครับ ขอบคุณนะครับไปเรายังไปกันต่อนะครับทุกคน
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
เบาๆเบาๆกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
พี่ขอสามคำให้กับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ดีสุดๆค่ะ
ดี
สุดๆนะครับขอบคุณนะครับ
สุดๆค่ะขอบคุณ ไป ไป ไป
ไปเรายังคนไปกันต่อนะครับทุกคน เราก็มาอยู่น้องอีกแก๊งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ดีกว่ามา สวัสดีครับน้องๆชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
ชื่อกันครับ
พี่โฟครับ
เฟรมครับ
กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากๆครับเพราะ
โอเคอ่ะ
ทุกอย่างดีครับ แต่อากาศวันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ก็สนุกดีครับบันเทิงดี
งั้นพวกพี่ขอสามคำให้กับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ตื่นเต้นสุด
ตื่นเต้น
สุ
สุด
ด
ร้อนมากครับ
ๆร้อนมากครับ
หนาวมากครับ
หนาวมากครับ
สรุปจะร้อนหรือจะหนาวอะ
นั่นสิ พี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
มันนั่งเดินสยามไม่เห็นใครสัมภาษณ์เลย
เราไปกันต่อนะครับทุกคน
นี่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  จับเลย พอ มาเนี่ยคนนี้เลย
วันสองเลย
มาต่อกันที่น้องคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ่นค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกดี วันนี้พี่ขอสามคำให้กับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดูมา แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่ว่าน
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ทางพี่เลี้ยงกันบ้างนะคะว่าการดูแลน้องในวันนี้เนี่ยเป็นยังไง
เรียกได้ว่าพี่เลี้ยงของเราโรงเรียนหนองแคสรกิจนะครับ ทุ่มเทเพื่อน้องสุดๆ2วันเต็มๆแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านนู้นก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อออฟนะครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆที่เข้ามาใหม่ไหมคะน้องๆม.4
อยากจะบอกว่าให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้จบครับ
งั้นพี่ขอ3คำให้กับน้องๆค่ะ
สู้นะน้อง
สู้นะน้อง ต่อมานะคะ น้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชูค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับน้องม.4 ที่เข้ามาใหม่ไหมคะ
ก็อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
งั้นสุดท้ายแล้วพี่ขอ3คำให้กับน้องๆค่ะ
คนเก๋เขาทำกันค่ะ
คนเก๋เขาทำกันค่ะ
คนเก๋เขาทำกันนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ฝั่งน้องผู้หญิงอีกสองคนกันดีกว่า สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
มิวค่ะ
น้องมิว น้องมิวมีอะไรจะฝากถึงน้องๆม.4 ที่เข้ามาปีนี้ไหมครับ
ก็สู้ๆกับการเรียนในสายเรียนที่เลือก
งั้นพี่ขอสามคำให้กับน้องๆม.4 ครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะนะครับเดี๋ยวน้องต่อไปดีกว่า สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อวิวค่ะ
น้องวิว น้องวิวมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆม.4 ปีนี้ที่เข้ามาไหมครับ
ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนค่ะ
แค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เลยค่ะ
งั้นพี่ขอสามคำให้กับน้องๆม.4 แล้วก็ม.1 ปีนี้ที่เข้ามาใหม่ครับ
มากกว่า3คำได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
ใช้ชีวิตให้มีความสุข เรียกได้ว่าเป็นการอวยพรแบบยันสุขสันต์สุขีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับพี่ๆนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ
ต่อมานะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโอครับ
กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสนุกมากเลยครับ โอ้รุ่นพี่ก็น่ารักทุกคนเลยครับ
รุ่นพี่น่ารักทุกคนพี่ขอ3คำให้กับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ 3คำ
รักทุกคน
รักทุกคน ขอบคุณนะคะ
ไอพี่จะให้สัมภาษณ์ทางนู้น
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ครับ
น้องไอซ์ชอบกิจกรรมปฐมนิเทศวันนี้ไหมครับแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ชอบมากครับ รู้สึกว่าเหมือนเป็นการต้อนรับทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าที่เข้ามาในโรงเรียนนี้ด้วยครับ
งั้นพี่ขอสามคำให้กับกิจกรรมปฐมนิเทศในวันนี้หนะครับ
ดีมากๆครับ
ดีมากๆนะคะขอบคุณนะครับ
ไปคนสุดท้ายคนสุดท้ายเขาจะมาแล้วได้คนหนึ่ง ค่ะมาอยู่กันที่คนสุดท้ายแล้วนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
โซเฟียค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุก อิโมะโชะ
อ๋อ
สุดๆชอบ
โอเค
ชอบมาก
พี่ขอสามคำให้กับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
อิโมะโชะ
อีโมโซขอบคุณนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานปฐมนิเทศของโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยาทั้งของน้องม.1 และน้องม.4 นะครับทั้งสองวันเลย เป็นไงบ้างครับพี่ว่านสนุกไหม
ก็เรียกได้ว่าทั้งสนุกและทั้งเหนื่อยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
แหมพวกเราสองคนนี้เป็นทั้งทีมสัมภาษณ์แล้วก็ทีมนันทนาการเลยนะครับเรียกได้ว่าทำแทบทุกอย่างเลยเนาะแต่ก็สนุกมากๆแล้วสุดท้ายนี้นะครับพี่ว่านอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมน้องม.1
ใช่ค่ะ ค่ะ
และม.4
ค่ะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่กดดันตัวเองเกินไปนะคะ
ส่วนพี่นะครับก็ขอฝากให้น้องๆม.1 และม.4 ทุกคนนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีของครูนะครับสู้ๆตั้งใจเรียนผ่านไปได้เราชีวิตม.ปลาย งั้นพวกเราสองคนขออนุญาตจบบทบาทหน้าที่พิธีกรวันปฐมนิเทศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เลิก